ไทยแปดตบมือให้หน่อยครับ
อืม พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนเธอคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น
เฮ้ยคุณหนุ่มสวัสดีครับ
นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน
ขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยได้ไหม
เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน
คุณคุณหนุ่มนะครับผม
เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน
ถ้ามาขอใจส้มได้ไหมครับ
คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกลนะ แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิ
ไม่งง
น
I love it yeah
ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป อ้าวอ้าว มากมายแล้วแต่จะคิด
คชาใช่แล้ว
หัวใจมันคิดถึงเธอ หัวใจมันเอาแต่เพ้อ
จะคิด
เอ้ยเอ้ยอ๋อ ชอบตามเธอไปร้านที่เธอชอบไปประจำเหมือนเรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกล แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฝันเองเออเองเรื่อยไป Yeah มากมายแล้วแต่จะคิด Woo เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ เย้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ
ว้าว นะเป็นไงข้างหลังเป็นไง สุดยอดว่ะ
เลื่อมใส
เฮ้ยผมดูพี่ที่โพวันนี้อ๋อโอเคสวัสดีครับเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมครับที่โพธิสารวันนี้เราไปเล่นดนตรีกันมานะฮะลองฟังไปแบบว่าไปพบเด็กๆได้พลังบวกจากน้องเยอะมากเด็กกิ๊กการ์ดดีใจนะฮะก็มีความสุขกันนะครับเก่งมากเลยนะสุดยอดนะดนตรี
อย่างเจ๋ง ขอบคุณนะครับ
ทุกคนแบบว่าวันนี้แบบว่าได้ร้องเพลงกันเต็มๆปกติเราไลฟ์เราร้องเพลงไหม
อ่าแล้วแต่วันครับ
แล้วแต่วันใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่จะแบบ ส่วนใหญ่ก็แถบร้องเพลงไปตลอดครับคือแบบมันมีบางวันที่เราตั้งใจว่าเราจะไม่ร้องนะแต่คุยอย่างเดียวแต่แบบสุดท้ายก็หยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องอยู่ดี
ใช่ไหม อ่า อ่า อ่า
มันมันอัตโนมัติไปแล้วพี่เอ
อัตโนมัติไปแล้วเมื่อกี้พี่ได้ยินคนพิมพ์ว่าออกไปออกไปออกไปคืออะไรออกไปเนี่ย
มันเป็น
นึกว่าจะให้น้องออกตอนนี้เลยนะ
มันเป็นไอ้นี่ครับมันเป็นอ่าอังกอร์ที่อยู่ในเพลงครับ
อ่า
ที่ตอนท่อนแรกมันจะร้องว่าพบเจอเธอทีไรก็เผลอยิ้มมันออกไปแฟนคลับก็จะออกไป
ออกไปอ๋อเขาเรียกการยิงมิก
แรกแรกก็แรกแรกๆก็ตกใจเฮ้ย
นี่ไงนี่มีอังกอร์ไงออกไปยิงมิกหรือเปล่าออกไป
โดน
เอ้าหัวใจวันนี้แสนแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ
โดน โดนไล่ด้วยตอนนั้นตกใจ
โอ้หนึ่งร้อยเคแล้วนะครับวันนี้น้องคชามาแล้วเย้ อ๋อแสดงว่าเวลาร้องเพลงตอนนั้นจะไปโชว์นี่คือแฟนๆก็จะออกไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อไปกัน
แรกๆก็ตกใจหลังๆเริ่มมีภูมิคุ้มกันเริ่มแบบอ๋อใช่ใช่ประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อมันคือการเล่นด้วยกันไม่ใช่ไร
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ แรกๆครับเอ๊ะ
<laughs> ว้าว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 
ทำอะไรผิดเปล่าวะ
โอ้นะไม่ผิดไม่ผิดอะไรจริงๆเนี่ยอาถามต่อ
ครับพี่
น้องไปแบบมา ออมาสามครั้งพอวันที่แบบอ่ะวันที่เราเฟลจากการที่แบบยืนอยู่ข้างหน้าแล้วข้างๆพอแล้วไม่ถึงเรากลับไปซ้อมใช่ไหมแล้วกลับมารอบนี้พอเขาประกาศชื่อเราเป็นไง
ร้องไห้ครับ <laughs> ร้องไห้ครับ
อ๋อคือแบบว่ามันถึงเวลาแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะ เอ่อตอนที่เขาประกาศผลรายการเขาก็จะ เขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนคัด
เข้าไปรอบนึงแล้วก็จะแบบ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้ว
อ๋ออ่ะเข้าเข้าเข้าไปใกล้ๆแล้ว
แล้วแบบ แล้วแบบเฮ้ย ทุกคนแบบเรียกเรียกครบหมดแล้วแล้วยังไม่มีเราฮ่าตกรอบอีก้แล้วว่ะ
อ่าโอ อีกแล้วเหรอเออ
อีกแล้วว่ะ
อืม
แต่แบบ